โลกถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วน โลกที่มีมังกรมนุษย์และเผ่าพันธุ์อื่นๆ อาศัยอยู่ โลกปีศาจที่เผ่าปีศาจและเหล่าปีศาจอาศัยอยู่ และโลกวิญญาณที่เป็นที่อยู่ของเหล่าผู้ล่วงลับ ฉันเคยเป็นหนึ่งในนั้น ผู้ที่อาศัยอยู่ในโลกวิญญาณ เพราะโลกวิญญาณคือที่ที่เหล่าวิญญาณพำนักอยู่ชั่วคราวเพื่อรอการเกิดใหม่หลังจากที่ล่วงลับไปแล้ว จึงไม่มีแนวคิดอย่างสิ่งที่เรียกว่าผู้อาศัย แต่ฉันเรียกตัวเองว่าแบบนั้น ทำไมน่ะเหรอ เพราะฉันไม่คิดที่จะไปเกิดใหม่น่ะสิ เมื่อสมัยที่อารยธรรมเพิ่งถือกำเนิด พวกมนุษย์ใช้ฉันเป็นเครื่องสังเวยชิ้นแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ส่วนเรื่องที่ว่าฉันถูกสังเวยให้ใครนั้นก็ยังคงเป็นปริศนา จะว่าถูกสังเวยให้กับสรวงสวรรค์เหล่าเทพเจ้าก็ไม่รับเครื่องเซ่น ส่วนมังกรนั้นก็ยังไม่ได้ญาติดีกับมนุษย์เลยด้วยซ้ำ นั่นแปลว่าฉันตายอย่างสูญเปล่าไงล่ะ ด้วยเหตุนั้นฉันจึงเลือกที่จะไม่ไปเกิดใหม่ เพราะกลัวจะได้กลับไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ทั้งที่ตั้งใจไว้แบบนั้นแท้ๆ สำเร็จแล้ว งานวิจัยสำเร็จแล้ว อึดอัดชะมัด ร่างกายหนักจัง เดี๋ยวนะ ฉันมีร่างกายด้วยเหรอ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย รู้สึกไม่ดีตรงไหนไหม เจ้าตุ๊กตาน้อย ผลงานชิ้นเอกของเรา ทำไมถึงไม่พูดเลยล่ะ ล้มเหลวอีกแล้วเหรอเนี่ย หมดทุนวิจัยไปตั้งเท่าไหร่แล้ว ตุ๊กตา ในที่สุดก็พูดสักที สำเร็จแล้ว ค่อยยังชั่ว ใช่แล้วล่ะ เธอกลายเป็นตุ๊กตา อันทรงพลังแถมยังเป็นอมตะด้วย ร่างนั้นคือร่างที่เหล่านักเวทในหอคอยเวทมนต์ของเราอุทิศตนทั้งชีวิต เพื่อวิจัยและสร้างมันขึ้นมา แต่ว่าเราไม่สามารถเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในร่างนั้นได้ จึงเรียกวิญญาณอย่างเธอมาสิงในตุ๊กตาแทนไงล่ะ ต่อไปนี้แม้กระทั่งมังกร เธอก็คงจะจัดการได้สบายเลยแหละ ถ้าการทดลองเคลื่อนย้ายพลังสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะนะ ไม่ต้องห่วงหรอก เธอน่ะต่างจากมนุษย์พวกนั้น เพราะว่าเธอเป็นตุ๊กตาเลยรับรู้ถึงความทรมานไม่ได้ วิญญาณอันทรงพลัง ที่จะไม่แตกสลายไปง่ายๆ เมื่อถูกเล่นงาน กับร่างที่ทนทานพอที่จะรับมือกับพลังวิเศษของเธอได้ สรุปคือกำลังบอกให้ฉันเป็นหนูทดลองใช่ไหม เธอไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอก ถึงมันจะไม่มีหนทางปฏิเสธอยู่แล้วก็เถอะนะ ก็มีอยู่นะ นี่มันอะไรกัน ยังไม่ทันได้เคลื่อนย้ายพลังเลยนะ มังกร รับมือกับพลังวิเศษของฉันได้จริงด้วยแฮะ เป็นร่างที่ยอดเยี่ยมเลย ค่ะ ฆ่ามันซะ เร็วเข้า เจ้าพวกเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนม เพราะอย่างนี้ไง ฉันถึงไม่อยากเกิดใหม่ ทำลายทุกอย่างให้สิ้นซากซะ จะช่วยด้วย อา แม่บ้านตุ๊กตาของราชาปีศาจ ตอนที่ 1 ฉันนั่งเหม่อลอยอยู่บนซากหอคอยที่พังทลายลงมาอยู่เป็นเวลาหลายวัน ถึงมันจะดีแล้วที่ที่นี่ถูกทำลายราบเป็นหน้ากอง แต่ทีนี้จะเอายังไงต่อดีล่ะ ฉันไม่มีที่ให้ไปเลย ไม่สิ ถ้าจะให้ไปก็ไปได้ แต่ฉันไม่มีที่ที่อยากไปมากกว่า จะให้ไปใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางพวกมนุษย์ก็เข็ดขยาดเหลือเกิน พอร่างนี้เป็นตุ๊กตา ที่ตายก็ไม่ได้ บาดเจ็บก็ไม่เป็น ไม่มีใครอยากมายอมรับหรอก ใจอยากจะกลับไปที่โลกวิญญาณ แต่ฉันก็กลับไปไม่ได้ เพราะร่างนี้ดันเป็นอมตะ จะพังแล้วพังอีก ยังไงก็ต้องอยู่แบบนั้นไปตลอดกาล เพราะฉันเป็นตุ๊กตานี่นา ไอ้พวกเฮงซวยเอ้ย ไม่ใช่มนุษย์สินะ หืม ใครน่ะ ใช่เธอหรือเปล่าที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นแบบนี้ นายเป็นใคร ฉันคือราชาปีศาจคาเดส เจ้าแห่งโลกปีศาจ เจ้าแห่งโลกปีศาจเหรอ อ๋อ ปู่ของนาย ชื่อเซลเตอร์หรือเปล่านะ นั่นมันชื่อคุณปู่ทวด เธอไปรู้จักคุณปู่ทวดของฉันได้ยังไงกัน ก็เจ้านั่นชอบอวดเหลนอยู่ในโลกวิญญาณยังไงล่ะ เจ้าเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ตอนคุยกันก็เอาแต่ทำเหมือนฉันเป็นคนแก่ ช่างเหลวไหลสิ้นดี ฉันเลยจำได้ไง พูดไม่ออกเลยแฮะ เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย เป็นใครน่ะเหรอ ก็เป็นผู้อาศัยของโลกวิญญาณที่ถูกขโมยตัวมาแบบไม่เต็มใจไง ฉันเป็นหนูทดลอง ถ้าให้เล่ามันก็จะซับซ้อนไปหน่อย รอบตัวเธอมีของแปลกๆลอยอยู่ด้วย เจ้านี่ก็เป็นเพราะการทดลองเหรอ จิ้มจิ้มหาพ่องอะ เจ้านี่เป็นแค่พลังของฉันต่างหาก เธอดูแข็งแกร่งไม่ใช่เล่นเลยนะ แข็งแกร่งถึงขั้นตายไม่ได้เลยแหละ เธอปรารถนาความตายงั้นเหรอ ปรารถนาสิ แต่ร่างของไอ้ตุ๊กตาเฮงซวยนี่มันดันแข็งแกร่งเกินไป ฉันมีลูกชายอยู่ จู่ๆพูดอะไรเนี่ย ฉันอยากให้เธอไปเป็นแม่บ้านของลูกชายฉันอะ ไม่เอา รู้ไหมว่าเผ่าปีศาจมีหนึ่งในพลังสามอย่างติดตัวมาตั้งแต่เกิด กลืนกิน ล่อลวง และทำลายล้าง ลูกชายของฉันเกิดมาพร้อมกับพลังทำลายล้าง ในบรรดาราชาปีศาจรุ่นที่ผ่านมาไม่เคยมีเผ่าปีศาจวัยเยาว์ตนไหนที่มีพลังมากขนาดนั้นมาก่อน นี่คือช่วงอวดลูกงั้นเหรอ สมแล้วที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเซลเตอร์ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลย ถ้าเด็กคนนั้นกลายเป็นราชาปีศาจเขาจะแข็งแกร่งขึ้นจนถึงขั้นที่สามารถมอบความตายเป็นของขวัญให้เธอได้ อะไรนะ ฉันสามารถกลับไปที่โลกวิญญาณได้งั้นเหรอ พูดจริงไหม จริงสิ ถ้าเธอตกลงเป็นแม่บ้านให้ลูกชายของฉัน จนกว่าเขาจะขึ้นรับตำแหน่งราชาปีศาจแล้วก็นะ แต่ว่าฉันอยู่ในโลกวิญญาณมานานมาก ก็เลยไม่รู้วิธีดูเอกสาร หรืออะไรทำนองนั้นเลยนี่สิ แถมยังไม่รู้ด้วยว่าแม่บ้านต้องทำงานอะไรบ้าง เรื่องเอกสารน่ะไม่ต้องเป็นห่วง เพราะมีผู้ช่วยอยู่แล้ว งานที่เธอต้องทำก็มีแค่คอยดูแลลูกชายของฉัน และรักษาความสงบเรียบร้อยของปราสาทเท่านั้น นั่นหมายความว่าฉันไม่จำเป็นต้องตาลายไปกับเอกสารที่ซับซ้อน แถมถ้าเครียดขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็ทุบตีคนรับใช้ได้ตามใจชอบเลยงั้นเหรอ แล้วพอจบเรื่อง เจ้าหนูนั่นก็จะส่งฉันไปที่โลกวิญญาณ ฝากตัวด้วยนะคะ ท่านราชาปีศาจ ฝากดูแลเหลนฉันด้วยล่ะ เซลเตอร์ ลูกชายของฉันชื่อจูเลียน โอ้โห ชื่อเพราะดีจัง จริงใจ100%ยิ้ม การเล่นสนุกครั้งนี้ประสบผลสำเร็จแล้วสินะ ฮะ ยินดีต้อนรับสู่ปราสาทราชาปีศาจแม่บ้านของจูเลียน